Earth Sakura Film.
ตอน จากคู่กัดเป็นคู่รัก ตอนเดียวจบ
Like, subscribe, notifications.
เรื่องนี้พระเอกชื่อออกัส นางเอกชื่อพริม พริมนี่เหมือนในรักนี้ไม่เคยสมหวังเลยนะครับ แต่เขียนคนละแบบนะ
ออกัสเอาสมุดการบ้านฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ มาแย่งไปจากมือฉันให้ได้สิ ฮ่าฮ่า
เฮ้ยยายบื้อเอ้ย โดนฉันหลอกอีกแล้ว กระเป๋าเธออยู่ที่ฉันแล้วนะ มาแย่งไปให้ได้สิ
นายกัสเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ย
โธ่พรีม รู้ว่าวิ่งตามฉันไม่ทัน ก็ยังจะวิ่งอีกนะ เธอนี่ก็สะดุดขาตัวเองจนล้มอีกแล้วนะ
นี่นายกัสเพราะใครล่ะ หยุดซ้ำเติมฉัน และพาฉันไปห้องพยาบาลได้แล้ว เฮ้ย นายกัส นายทำอะไรของนายเนี่ย
ก็พาไปห้องพยาบาลไงล่ะยายพรีม ขาพลิกขาแพลงใช่ไหม ไหน ขอดูขาหน่อยดิ ถอดรองเท้ามา
คู่นี้มันไม่สนใจฉันเลยนายกัสนายต้องเป็นของฉันให้ได้นะ
ฉันดีขึ้นแล้ว
อุตส่าห์ช่วยไม่ขอบคุณสักคำเลยนะว่าปล่อยให้ขาเจ็บจริงหรอก
โอเคกัสขอบคุณนะ ทีหลังอะไม่ต้อง
พิมพ์จ๊ะวันอาทิตย์นี่ว่างหรือเปล่า ช่วยไปหานายต้นน้ำเพื่อนฉันหน่อยสิ
ว่างนะ ทำไมหรอ
เขาชอบเธอน่ะเธอช่วยไปด้วยนะถ้าเธอไม่ไปอ่ะก็คงเสียใจแย่เลย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวฉันไปนะ ตอนนี้ขอไปก่อน
จ้าเพื่อน
เย็นละ คนหน้าตาหล่ออย่างเราก็ต้องกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านยิงหัวผัก
ต้นน้ำรั้งยีพีมไว้นานๆเลยนะ
ได้สิ ส่วนนายกัสเธอจัดการเอาเองก็แล้วกันนะ
พอเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว มันจะให้พรีมไปอยู่กับไอ้ต้นน้ำ ข้าไม่ยอมหรอก ไปเสริมหล่อสักหน่อยดีกว่า มาละร้านเจโมนั่นแหละ เจโม ตัดผมให้ผมหน่อยสิ
ถ้าตัดผมไม่ผมแล้วผมมันมีผมเหรอ
อ่ะ เอาทรงอะไรก็ได้ครับเจ๊
โอเค อย่างนี้ต้องทรงตัดเป๋เลยนะจ๊ะคนหล่อของเจ๊ ยอมให้ฟรีนะจ๊ะ
ผมสีดำสวยกว่าผมของผมอีก
งงจังวะ
งงจังวะ
โอเคปวดหัวนิดหน่อยแต่ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า
ด้วยความยินดีครับเจ๊ มา ต้องไปเลือกเสื้อผ้าต่อแล้ว
เออ ต้นน้ำ เรามาแล้ว
ดีใจจังพลีมมาแล้ว
แต่พรีมเข้าไปกับฉันต่างหาก ต่อไปนี้พรีมจะเป็นแฟนฉัน ฉันชอบพรีมมาตั้งแต่สมัยประถมต้นแล้ว ไปเถอะพรีม เราอย่าอยู่กับพวกสวะนี่เลย
เขินๆนิดหน่อย แต่ก็ตกลงนะ
แผนพังได้ไงวันเนี้ย ต้องไปตัดผม เพื่อยั่วออกัสให้ได้ เจ๊โม เจ๊โม ตัดผมให้หนูหน่อยสิ ได้จ้า อ่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จ ค่ะ อ้ายเจ๊นี่มันอะไรเนี่ย อ่า ก็ส่ง skinhead ไงจ๊ะ เพื่อจะได้ให้เวลาย่นระยะมากขึ้น
เราก็เป็นมุกแม่นบาซูก้าซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเฮ้ยช่างโมตัดหัวลูกค้าสลาไปแล้วเลยโอ้โห น่ายิงหัวลูกค้ามากเลย ช่างโมครับ
อะไรคะ
ขอยิงหน่อยนะครับ
ไม่ได้นะ
เออ เรียบร้อยครับ ตายตายหมดเลย ไม่เหลือเลยสักคนเซเดียงไปสวรรค์
สำหรับคลิปในวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ